สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เคารพรักมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมทานเรื่องเล่ากฎแห่งกรรม สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะมาดามก็อยากจะมาเล่ามาแชร์ เรื่องของในหัวข้อว่า เหตุอีหยังเนาะจ้ะที่เฮ็ดให้คนเฮาเนี่ยเกิดมาร่ำรวยเนาะจ้ะ ท่านเว้าถึงว่าความร่ำรวยเนี่ย คงสิบ่มีไผที่อยากจะ อยากจะให้คำคำนี้เนาะจ้ะ มาอยู่กับตัวเฮาเออหรืออยากให้ตัวเฮาเนี่ยอยู่ในสถานะนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเออ คงสิบ่มีไผที่จะอยากอยู่ใน หรือว่าใส่คำว่า ยากจนแม่นบ่จ้ะอืม แล้วเหตุอีหยังที่เฮ็ดให้ ความร่ำรวยเนี่ยมันมามันอยู่กับเฮาเออแล้วบ่ได้หมายความว่าความร่ำรวยนี่สิอยู่กับเฮา ตลอดไปก็มีแม่นบ่จ้ะพี่น้องเออที่เฮาเคยเห็นมาบางคนก็ อาจจะเกิดมาร่ำรวยแต่พอมาวัยกลางคนเออ ความร่ำรวยหรือว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็อาจจะ พังพินาศหรือว่าเสียหายไปเนาะจ้ะ หรือว่าบางคนก็อาจจะแบบว่า เกิดมาแล้วก็ยากจนอืม พอมาวัยกลางคนก็ เริ่มมี เขาเอิ้นว่าหยังมีลาภเนาะจ้ะเอิ้นว่ามีลาภลอย อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะ ถูกเลขอืมถูกเลขหรือว่าอาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆอย่างแบบนี้เนาะจ้ะนี่แหละเขาเอิ้นว่าลาภลอยเฮ็ดให้เฮาเกิด ความร่ำรวยในแบบทันตาทันทันใจโดยที่เฮาบ่ได้คาดคิดไว้เนาะจ้ะ แล้วก็ สำหรับคนทุกๆคนเนาะ ยิ่งในยุคสมัยซุมื้อนี้ไผก็อยากจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภแม่นบ่จ๊ะ อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งอยากจะถูกเลขหลายๆซึ่งมันบ่ได้ถูกกันง่ายๆหรือว่าจะถูกกันทุกคนแม่นบ่จ๊ะแม้กระทั่งว่าเฮาเนี่ยซื้อ ซื้อซื้ออันหวยรัฐบาลนี่หรือว่าซื้อเลขใต้ดินก็ช่างขนาดซื้อสองตัวนี่ก็ถือว่าถูกยากแม่นบ่จ๊ะพี่น้อง แล้วอีหยังที่ เฮ็ดให้คนลางคนเนี่ยเขาถูกทุกงวดเนาะจ้ะพี่น้องเออ บ่ว่าสิเป็นสองตัวสามตัวท้ายสามตัวหน้าหรือว่ารางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองอิหยังก็ว่ากันไปรางวัลข้างเคียงเออ นี่แหละจะคือความแตกต่างซึ่งบางคนน่ะซื้อทุกงวดก็เฉียดก็ฉิวแล้วก็บ่ถูกเออ บ่เคยถูกเลยก็ว่าได้นะจ๊ะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะจ๊ะมาดามอยากจะมาแชร์อืมซึ่งบางคนก็อาจจะรู้รู้อยู่แล้วหรืออาจสิ ยังบ่รู้นะจ๊ะมื้อนี้เฮาสิมาฟังพร้อมๆกันว่าอีหยังคือสาเหตุที่เฮ็ดให้คนเฮานี่มีความร่ำรวย คลิปนี้มาดามสิเว้าในเรื่องของความร่ำรวยเรื่องเกี่ยวกับลาภลอยก่อนเนาะจ๊ะเออ ลาภลอยคือหยังก็คือ ความโชคดีหรือว่าสิ่งดีๆที่เฮาประสบพบเจอเนาะโดยที่เฮาบ่ได้ตั้งใจหรือว่าคาดคิดไว้เนาะจ้ะเช่น อยู่ดีๆก็ มีเหตุดลจิตดลใจให้บางเทื่อก็อาจจะมีแม่ค้าขายลอตเตอรี่มายัดใส่มืออีหยังแบบนี้เนาะจ้ะอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ๆหรือเป็นรางวัลที่หนึ่งแบบนี้ ซึ่งเฮานี่บ่ได้มีความตั้งใจหรือว่าบ่ได้คิดวางแผนไว้เลยว่าสิซื้อแม่นบ่จ๊ะแต่อยู่ดีๆก็มีแม่ค้าหรือพ่อค้าขายลอตเตอรี่นี่เอารางวัลเนี่ย มาให้มายัดใส่มือหรือว่าอาจจะแบบว่าซอยซื้อแหน่หยังประมาณนี้แม่นบ่ซึ่งเฮาอาจจะเคยเห็นในข่าว หลายต่อหลาย หลายต่อหลายคนแล้วที่ถูกรางวัลในลักษณะแบบนี้แม่นบ่จ๊ะอืม นี่แหละจ้ะก็คือเขาเอิ้นว่าลาภลอย แล้วอีหยังคือสาเหตุที่เฮ็ดให้เฮาได้ประสบลาภลอยแบบนี้ก็คือว่า อดีตชาติหรือว่าชาติที่แล้วเนี่ย เออเฮาอาจจะเคยเนาะจ้ะ ทำบุญด้วยการที่เฮาเนี่ยบางที่นี่ คือว่าเฮาอาจจะ ทำบุญหรือว่าใส่บาตรให้กับพระธุดงค์ที่เพิ่นไอไปธุดงค์ตามป่าเนาะจ้ะซึ่ง คือว่าเฮาเนี่ย อาจจะไปป่าไปนาไปสวนอิหยังแบบนี้ บัดที่นี่เวลาที่เฮาเห็นพระธุดงค์เพิ่นมาบัดนี้เฮาก็เกิดความเลื่อมใสแม่นบ่จ้ะพี่น้อง เกิดความเลื่อมใสอยากจะทำบุญซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้นี่ บ่บ่ค่อยที่จะทำบุญเลยก็ว่าได้แต่พอเห็นพระธุดงค์เพิ่นเดินมานำป่าตามท้องทุ่งนาที่เฮา กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ตามไร่ตามนาของเฮาเนาะก็เกิดความอยากที่จะ ให้กับเขาให้ อีหยังเนาะจ้ะที่เฮามีนะให้เพิ่นเบิดเลยให้เพิ่นได้ฉันให้เพิ่นได้กินอิ่มเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะคือเหตุผลที่เฮ็ดให้ เฮาได้ประสบพบเจอกับลาภลอยคือว่าเฮาได้ให้ลาภลอยกับพระพระที่เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพิ่นมีศีลเนาะจ้ะเออ แล้วก็พระที่เพิ่นมีฌานเนาะจ้ะ การทำทานแบบนี้ละถือว่าเป็นทานที่ ทำกับพระอริยสงฆ์เนาะจ้ะ ให้ผลไวเออ แต่ว่าการที่จะให้ทานแบบนี้นี่สิเฮ็ดแบบใด ในเรื่องของการวางจิตวางใจนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะจ้ะบางคนก็ทำทานไปโดยแบบว่าการวางจิตใจนี่บ่ได้บ่ได้วางแบบว่า หนึ่งล่ะเฮาต้องมีความเลื่อมใสศรัทธาเนาะจ้ะในในสิ่งที่เฮาทำหรือสิ่งที่เฮาให้เออ คือเฮาสมมุติว่าเฮาให้อาหารพระธุดงค์เพิ่นเนาะจ้ะ ให้ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาให้ด้วยความเชื่อว่าทานหรือสิ่งที่เฮาให้น่ะเป็นสิ่งที่ดีเนาะจ้ะอืม เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขทั้งในปัจจุบันและก็อาจจะและส่งผลในอนาคตให้เฮามีแต่ความสุขเออ เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนเนาะจ้ะมีความเชื่อแบบนี้ แล้วเวลาที่เฮาให้สองเนาะจ้ะ ให้ด้วยความเคารพอืมบ่แม่นว่าให้แบบบ่ได้เต็มใจอืม ให้โยนให้คือโยนกระดูกให้สัตว์หรือให้หยังแบบนี้นะจ๊ะเพราะว่า ให้ด้วยความเคารพนี่เฮาต้องคิดว่าพระเพิ่นนี่มี ความเป็นอยู่ที่สูงกว่าเฮาเนาะจ๊ะเพิ่น เพิ่นห่มสบงห่มจีวรเป็นสีของธงที่ เปรียบได้กับพระพุทธเจ้าเนาะจ๊ะเพราะว่าพระสงฆ์นี่เพิ่นเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเนาะเฮาก็ต้องให้ความเคารพเออ เพราะว่าเพิ่นน่ะอยู่สูงเหนือเฮาเฮาให้ก็ต้องให้ด้วยความเคารพอืมความเคารพนี่มันอยู่ในใจเฮาเนาะจ๊ะเออ ไอ้ถ้าเฮาบ่ได้ให้ด้วยความเคารพ มันก็สิบ่ครบองค์ประกอบเนาะจ๊ะอืมทีนี้สาม ให้ด้วยความอนุเคราะห์เออ ให้ด้วยความอนุเคราะห์คือหยังเต็มใจที่สิให้อยากจะช่วยเหลือเขาเออบ่ได้หวังผลตอบแทนหยังอยากจะให้พระธุดงค์เพิ่นได้กินอิ่มได้ฉันอาหารที่เท่าที่เฮามีเนาะเออ ให้เพิ่นได้กินได้ฉันเนาะจ้ะอืม ความปรารถนาที่จะให้คนอื่นอืมพ้นจากทุกข์ตรงนั้นเนาะจ้ะอืม แล้วก็สี่อืม ให้ด้วยความบ่กระทบเนาะจ้ะ บ่กระทบหยังว่าติบ่แม่นว่าให้ด้วยความแบบว่าอัน ความเบ่งเบ่งแบบใดว่าติเบ่งแบบว่าเห็นคนอื่นเขาทำบุญสมมุติเขาเขาให้ร้อยหนึ่งทำบุญร้อยหนึ่งเจ้าของนี่เห็นแล้ว เบ่งจะให้เป็นห้าร้อยให้เกิดความว่าแข่งขันในการทำบุญเฮ็ดให้คนอื่นเขาเสียหน้าแบบนี้เนาะจ้ะเออเฮ็ดบุญอยากเอาหน้าแบบนี้เขาเอิ้นว่าการเบ่ง แต่ถ้าเฮาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบุญแล้วให้ ให้พระเพิ่นด้วยที่เฮาบ่มีความเบ่งบ่มีการแบ่งแบบนี้เนาะจ้ะเออ นี่แหละถือว่า ได้มาสี่ข้อแล้วเนาะจ้ะที่เฮ็ดให้การทำบุญของเฮาเนี่ย เห็นผลอืม แล้วก็หาให้ในเวลาที่เหมาะสมนะจ๊ะเหมาะสมจั่งใดที่สมมุติว่าเฮาเห็นพระเพิ่นนี่ ตาแดงอืมมีอาการตาแดงหรือว่าเพิ่นอาจจะบาดเจ็บเป็นแผลเป็นหยังตามมือตามเท้าหยังซี้เนาะจ้ะเฮาก็ฟ้าวหาหยูกหายาเนาะจ้ะมามาให้เพิ่นรักษาหรืออาจจะพาเพิ่นไปโรงพยาบาลไป อนามัยหยังแบบนี้เนาะจ้ะอืมบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหยังแล้วก็สิ หายาอืมเอามาให้เพิ่นแบบนี้ถือว่า มันบ่ถูกเวลาบ่บ่ถูกความเหมาะสมเนาะจ้ะเออแล้วก็ถ้าสมมุติว่าตามวัดจั่งซี้เห็นมีถนนถนนบ่อัน บ่ราบบ่เรียบเป็นน้ำขังในคลองในหยังก็พากันเอาดินเอาอิหยังไปถมเอาทรายไปถมเอาหินไปเทลงให้ทางเดินทางย่างเพิ่นมีความสะดวกสบายเนาะจ้ะนี่ล่ะแบบนี้ก็ถือว่า ครบห้าองค์ประกอบเนาะจ้ะอืมที่สิเฮ็ดให้เฮา มี เวลาทำบุญเออแล้วสิให้เกิดลาภลอยเนาะจ้ะเออ เอาเป็นจั่งใดล่ะสิ่งที่มาดามมาเล่ามาแชร์เนาะจ้ะ หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์เนาะจ้ะบ่หลายก็น้อยมาแบ่งปันความรู้มาแชร์ประสบการณ์ที่ได้ฟังมาเนาะจ้ะเออ เรื่องการทำบุญทำทานนี่ อย่าทิ้งเนาะจ้ะพี่น้องคนเฮาเวลาที่เฮามีความสุขมีความทุกข์อีหยังต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเฮาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับผลบุญขึ้นอยู่กับกรรมที่เฮาสร้างไว้เนาะจ้ะทำดีได้ดีแน่นอนเนาะจ้ะแต่ว่าอาจจะส่งผลเร็วส่งผลช้านี่ก็แล้วแต่ว่า ไอ้กรรมกรรมดีกับกรรมชั่วกรรมใดมันมันแรงกว่ากันเนาะจ้ะกรรมนั้นก็สิส่งผลเร็วอืม ถ้ากรรมชั่วมันส่งผล มันหนักกว่าเฮาก็จะต้องได้รับกรรมชั่วก่อนเนาะจ้ะเออถ้าเฮาชดใช้กรรมแล้วเฮาก็ ชดใช้กรรมชั่วแล้วบัดนี้กรรมดีก็จะส่งผลเนาะจ้ะ ผลบุญนี่มันบ่ได้เห็นทันตาทันใจเนาะจ้ะเออ ก็ขึ้นอยู่กับ จิตใจของเฮาเนาะจ้ะเวลาทำบุญเฮาทำหนึ่งบาทถ้าใจเฮาเป็นบุญเนาะจ้ะ ทำโดยความบ่ได้หวังผลตอบแทนหยังบ่ได้ทำให้คือการค้าขายเนาะจ้ะทำทำบาทหนึ่งบ่ได้หวังให้ได้เป็นล้านเป็นแสนแบบนี้เนาะจ้ะให้ บ่แม่นว่าทำแล้วให้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือว่าขอ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนั้นงวดนี้มื้อนั้นมื้อนี้เว้าแบบนี้ ขอในลักษณะแบบนี้นี่ บ่ได้ถือเป็นบุญเพราะว่าเป็นการให้หรือการทำที่ ใจที่บ่บริสุทธิ์เนาะจ้ะอืม เพราะฉะนั้นแล้วการทำบุญเนาะให้ทำด้วยใจ บ่หวังผลตอบแทน เมื่อมันถึงเวลาเนาะ บุญมันจะส่งผลเองจ้ะผลกรรมที่เฮาทำบ่ว่าสิเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว เฮาเป็นผู้ทำเฮาเป็นผู้ได้รับแน่นอนเนาะจ้ะอืม ในขณะที่เฮายังมีลมหายใจอยู่อืม อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตเนาะจ้ะ ให้ขวนขวายเออ ฟ้าวทำความดีเนาะจ้ะเอออันดับแรกให้ พยายามให้สวดมนต์นะจ๊ะสวดมนต์ก่อนนอนหรือว่าสิหลังจากตื่นนอนทำให้ได้ทุกมื้อเนาะจ้ะ แล้วชีวิตของเฮาจะเปลี่ยนอืมค่อยๆทำไปบ่ว่า ช่วงแรกๆนี่มันสิ กิเลสเนาะจ๊ะกิเลสมันจะบอกว่าอย่าทำอย่าทำมันสิมีบอกว่าข้ออ้างนู่นนี่นั่นเนาะขี้คร้านขี้เกียจอิหยังก็ว่าไปอืมแต่เฮาจะต้องฝืนเนาะจ้ะเฮาจะต้องมีความเพียรพยายามที่จะเอาชนะกิเลสของเฮาเนาะจ้ะอืม แล้ว ไอ้เฮาทำทำความดีไปนี่ มันจะส่งผลแน่นอนเนาะจ้ะเออ เฮาอย่าให้เสียที่เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนาะจ้ะเพราะว่าเป็นภพภูมิที่เฮาสามารถทำบุญเนาะจ้ะได้ง่ายอืม ถ้าเฮาเป็นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนาะจ้ะอืม หรือเกิดในอบายภูมิอาจจะบ่มีคือว่าบ่มีโอกาสได้มาทำมาทำบุญทำทานแบบคือที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์เนาะจ้ะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาจงใช้ ชีวิตและลมหายใจของเฮาที่เหลือเนาะจ้ะให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งตัวตนเองและก็ต่อผู้อื่นเนาะจ้ะเออ อันดับแรกก็คือถ้าเฮาทำยังบ่ได้ไปทำกับคนภายนอกก็คือทำกับคนในบ้านของเฮาคืออันดับแรกก็คือพ่อแม่ของเฮาเนาะจ้ะเออ เลี้ยงดูเพิ่นเท่าที่เฮาจะทำได้เนาะจ้ะอืม เออกตัญญูตอบแทนพระคุณเพิ่นเนาะจ้ะเป็นคนดีให้เพิ่นดีอกดีใจเนาะจ้ะบ่ให้เพิ่นมี อันความเครียดหรือว่า เสียใจนะจ๊ะเฮ็ดหยังก็สร้างให้ให้พ่อแม่เฮามีความสบายใจเนาะเออนี่ละจ้ะพี่น้องก็คือสิ่งที่มาดามอยากมาเล่ามาแชร์ สำหรับคลิปนี้มาดามเองก็ต้องขอขอบพระคุณนะจ๊ะที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้เนาะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า